จะมาสอนวิธีรับมือกับเมีย ถ้าเมียตบมาเนี่ย ปุ๊บ หนึ่งยกกันสองเก้าศอกตามเข้าคอนี่สามตีเข่า เข่าเข้ากระจับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองทำเร็วๆกันดูนะครับ <coughs> มาเดี๋ยวพี่นับสามนะหนึ่งสองสาม ฝั่งนี้สิ โอ้ย เตรียมก็เตรียมฝั่งนี้มาตบฝั่งนี้ทำไม ฝั่งนี้นะหนึ่งสองสาม วิธีรับมือเมียมันก็มีอยู่แค่สองวิธีนี่แหละครับหนึ่งยืนให้ตบ สองนั่งให้เตะ บาย